สวัสดีครับ ผมไรวินครับ นี่คือ Channel Piece of Chef นะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมารีวิว แล้วก็เปรียบเทียบนะครับ ผลิตภัณฑ์กลุ่มคอมบูชานะครับ เกือบพุ่ง คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับที่ผมทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการรีวิวแล้วก็เอามาเปรียบเทียบนะครับ หากใครสนใจอยากดู อี พี แรกนะครับเกี่ยวกับน้ำมะพร้าวนะครับที่ผมมาเปรียบเทียบแบรนด์ดัง ห้า แบรนด์ด้วยกันนะครับก็ลองไปดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคอมบูชาคืออะไรนะครับมีหลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่รู้จักนะครับคอมบูชานะครับเป็นชาหมักนะครับที่นิยมมากๆเลยนะครับในกลุ่มของทางประเทศจีนนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสดังมากนะครับในกลุ่มของทางยุโรปแล้วก็ในทางอเมริกาด้วยกันนะครับเหตุผลที่คอมบูชานะครับเป็นกระแสดังมากเลยนะครับเพราะว่าคอมบูชาเนี่ยมีสรรพคุณเรื่องของดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับหน้าที่หลักๆของคอมบูชานะครับคือการดูแลระบบลำไส้ในร่างกายของเรานะครับเพราะว่าในตัวคอมบูชาหรือชาหมักนะครับจะมี Pro-Biotic เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่ดีกับลำไส้ของเรานะครับบางครั้งเนี่ยระบบดูดซึมในร่างกายของเราเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับคอมบูชานะครับจะมีตัว Pro-Biotic นะครับเป็นจะเป็นตัวช่วยในการดูแลระบบลำไส้ในร่างกายของเรานะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของการท้องผูกขับถ่ายไม่ดีเนี่ยคอมบูชาเนี่ยก็จะไปช่วยตัวนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับต่อมาเรื่องของรสชาตินะครับคอมบูชาเนี่ยจะมีรสชาติที่โดยพื้นฐานนะครับจะมีความเปรี้ยวมีความซ่านะครับแล้วก็อาจจะมีแอลกอฮอล์บ้างเล็กน้อยนะครับแต่เป็นแอลกอฮอล์ที่มาจากการหมักธรรมชาตินะครับแล้วก็ความซ่าเนี่ยก็มาจากธรรมชาติเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบให้ดูกันครับว่าห้าแบรนด์ดังที่ผมเอามาวันนี้เนี่ยมีแบรนด์อะไรบ้างนะครับไปดูกันครับ โอเคนะครับก็มีทั้งหมดด้วยกันห้าตัวนะครับวันนี้ที่ผมเอามานะครับตัวแรกนะครับยี่ห้อทุกวันนะครับตัวที่สองคือไทยคอมบูชานะครับตัวที่สามคือโคซี่นะครับตัวที่สี่คือ My Kombucha นะครับตัวที่ห้าคือยี่ห้อบูชนะครับ ในคลิปนี้นะครับจริงๆตั้งใจอยากจะให้เป็นแบรนด์ที่เป็นรสเดียวกันทั้งหมดคือรส original นะครับแต่ว่าผมหาไม่ได้นะครับก็เลย มีบางรสเนี่ยที่อาจจะเป็นรสผสมเรื่องของผลไม้เข้ามานะครับซึ่งแต่ละแบรนด์นะครับนอกจากมี original แล้วเนี่ยก็จะมีรสชาติที่หลากหลายเช่นเดียวกันเลยนะครับอย่าง My Kombucha เนี่ยก็จะมียูสุผสมเลมอนผสม honey อะไรอย่างนี้นะครับยี่ห้ออื่นก็จะมีเหมือนกันนะครับบางรสก็จะใส่ในเรื่องของน้ำผลไม้เข้ามานะครับใครที่ชื่นชอบรสแบบไหนเนี่ยลองไปดูแต่ละแบรนด์ได้เลยนะครับอย่างแรกที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือเรื่องของขนาดนะครับขนาดสามตัวนี้นะครับก็คือขนาด สองร้อยมิลลิลิตร นะครับแต่ส่วนสองตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับอย่าง My Kombucha นะครับจะมีมีปริมาณคอมบูชาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับแล้วก็อย่างตัวบูชนะครับก็จะมีเยอะสุดเลยนะครับก็คือ ส องร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรเลยนะครับ เรามาดูราคากันบ้างนะครับ สองร้อย มิลลิลิตร คือ สาม ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับคือยี่ห้อทุกวันนะครับ ยี่ห้อทุกวันเนี่ยจะถูกสุดเลยนะครับ เอ่อ จะอยู่ที่ราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับ ที่ผมเช็คมานะ ตัวที่สองนะครับ ไทยคอมบูชานะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทนะครับ เอ่อ เขียนไว้ข้างขวดนะครับ ตัวที่สามนะครับจะเป็นยี่ห้อโคซี่นะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ แพงกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย My Kombucha นะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้า บาทนะครับ ที่ผมเห็นใน Shopee นะฮะ แต่ราคาจริงๆเนี่ยเขาเขียนไว้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วเขาลดราคานะครับ อันนี้ลองเช็คราคาอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคือ Boost นะครับ ตัวนี้เนี่ยขายอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทนะครับ My Kombucha นะครับ อ่า นี่คือจุดสังเกตแรกนะครับ มาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือทุกวันนะครับ ทุกวันนะครับเป็นยี่ห้อเดียวนะครับที่แพ็กเกจเขานะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็คือเป็นสติกเกอร์แปะตรงนี้นะครับ แล้วก็ขวดเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แต่ข้อดีของทุกวันก็คือว่าเขาเป็นขวดทึบนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อดีสำหรับการที่เราจะบ่มหรือหมักอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องดื่มหรือเป็นของเหลวที่ต้องการบ่มอะไรพวกนี้นะครับ ก็มันจะดีในเรื่องของการเก็บจุลินทรีย์เรื่องของมีผลมีผลกระทบต่อการหมักด้วยนะครับ ตัวที่สองนะครับเป็นยี่ห้อไทยคอมบูชะนะครับ เป็นขวดใสแบบนี้นะครับ แล้วก็มีฝาแคปแบบนี้นะฮะ เป็นฝาเหมือนฝาน้ำอัดลมเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับคนอื่นเลยนะฮะ ที่เป็นฝาปิด แล้วก็ตัวที่สามครับ ยี่ห้อโคซี่นะครับ นี่แปะสติกเกอร์เหมือนกันเป็นขวดแก้วนะครับ แล้วก็ฝาจุกเป็นสีเป็นสีดำนะครับ ยี่ห้อที่สี่นะครับ ยี่ห้อ My Kombucha นะครับอันนี้เนี่ยผมหยิบมาเป็นรสยูสุกับพีชนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นขวดใสแต่ก็ห่อพลาสติกมาป้องกันแสงประมาณหนึ่งนะครับ ก็โอเคเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เนี่ยมีฝา มีอย.ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่มีอย.นะฮะ ตอนนี้ก็คือเป็น My Kombucha ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ยี่ห้อ Boost นะครับ ที่ผมดูในเว็บไซต์มาก็มีหลายรสชาติเหมือนกันนะครับ เหมือนคล้ายๆกับ My Kombucha นะครับ เอ่อ อันนี้ขวดใสนะครับ แพ็กเกจสติ๊กเกอร์มีด้านบนหัวแบบนี้นะครับ เป็นแคปแบบนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่าคอมบูชาตอนนี้ที่มีขายในบ้านเรานะครับ เอ่อ ที่มีอย.เนี่ยจะมีน้อยมากเลยนะครับ ก็คือมีแบรนด์เดียวนะครับ ที่มีอย.ก็คือตัว My Kombucha ตัวนี้นะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง ห้า แบรนด์จากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของรสชาติกันแล้วก็สีนะครับ เวลาเปิดก็ต้องระวังแก๊สด้วยนะครับ มันอาจจะมีการบ่มแล้วก็อาจจะพุ่งขึ้นมาได้นะครับ บางรสเนี่ยก็จะมี เอ่อ มีแก๊สนะครับ เกือบพุ่งอ๋อ อันนี้มีจุกนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ถ้าผมกินหมดนี่นะครับ ผมต้องจองห้องน้ำก่อนแน่นอนนะฮะ เรามาดูกันนะครับ สีแต่ละชนิดนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ตามรสชาติแล้วก็ตามการหมักการบ่มแล้วก็การเลือกชานะครับ ปกติแล้วเนี่ยคอมบูชานะครับ ชาที่เขานิยมใช้นะครับ ก็จะมีชาดำแล้วก็ชาชาเขียวนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของรสชาติที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของคุณสมบัติในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระในเรื่องของชาเขียวนะครับ ผมให้คะแนนเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ หนึ่งถึงห้า นะครับ เหมือน อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือมีความเปรี้ยว มีความหวาน แล้วก็มีเรื่องของความซ่านะครับ เราจะมาลองตัวแรกนะครับ ก็คือทุกวันนะครับ เปรี้ยวซ่าคอมบูชานะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะใช้ green tea นะครับ แล้วก็ชาเขียว แล้วก็ชาดำผสมนะครับ ที่สังเกตนิดนึงก็คือว่าเขามีเขียนไว้ว่าใส่ filter water นะครับ ตัวนี้จะมีน้ำกรองนะครับ ผสมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน ยี่ห้อทุกวันคอมบูชานะครับ มีความเปรี้ยวอยู่ที่ประมาณสี่นะครับ แล้วก็มีความหวานอยู่ที่ประมาณสามนะครับ แล้วก็มีความซ่าอยู่ประมาณสองนะครับ เจือจางเล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับซ่ามากๆเหมือน sparkling นะครับ ก็โดยรวมคือกินง่ายเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวไทยคอมบูชานะครับ นี่ครับยี่ห้อไทยคอมบูชานะครับ แตกต่างกับเพื่อนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีตะกอนนะครับตกอยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความซ่าเยอะที่สุดเลยนะครับ ตอนเทออกมานะครับ มีฟองเหมือนเป็นเบียร์เลยนะฮะ มีความ sparkling เยอะมากนะครับ มีความซ่าเยอะ ตัวนี้นะครับมีความเปรี้ยวนะครับอยู่ที่ประมาณสามนะครับ แล้วก็มีความหวานเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสองคะแนนนะ ความซ่าผมให้ สี่จุดห้า เลยนะครับ คือซ่ามากๆนะครับ กินเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับกินคล้ายๆกับ ginger ale เลยนะครับ หรือว่าไอ้พวกโซดาหรือว่าน้ำ sparkling ที่เป็นกระป๋องเลยนะครับ แต่ถามว่ากินง่ายไหมก็กินง่ายนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวที่สามนะครับ ยี่ห้อโคซี่นะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อโคซี่ ตัวนี้นะครับมีความเปรี้ยวอยู่ที่ประมาณสี่นะครับ แล้วก็มีความหวานเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองนะฮะ ความซ่าเนี่ยผมให้หนึ่งคะแนนนะครับ ก็คือมีความซ่าน้อยมากเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวที่สี่นะครับ My Kombucha นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นรส original นะครับ เป็นรสยูสุแล้วก็มีกลิ่นพีชนะครับ ผมให้คะแนนความเปรี้ยวนะครับ มีแค่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีความหวานเนี่ยประมาณสามนะครับ แล้วก็มีความซ่าอยู่ที่ประมาณสองนะครับ ไม่ได้เปรี้ยวมากนะครับ ไม่ได้เปรี้ยวนำแต่ตัวนี้ผมคิดว่าหวานนำด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็กินง่ายมากๆนะครับ มีความหอมของกลิ่นพีชแล้วก็กลิ่นยูสุเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่ากินง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ผมแอบรู้สึกว่ามันบางๆเล็กน้อยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ยี่ห้อ Boost นะครับ เป็น original นะครับ ยี่ห้อ Boost ตัวนี้นะครับเป็น original นะครับก็จะมีความเปรี้ยวนะครับอยู่ที่ประมาณสี่นะครับแล้วก็มีความหวานอยู่ที่ประมาณสามนะครับแล้วก็ ความซ่านะครับผมให้แค่หนึ่งนะครับกินง่ายนะครับมันมีความหนักแล้วก็มีความเข้มข้นประมาณหนึ่งเลยนะครับกับยี่ห้อ Boost นะครับมีกลิ่นกลิ่นของการหมักแอลกอฮอล์นะครับขึ้นเตะจมูกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมขอสรุปนะครับตัวที่เปรี้ยวนำมากที่สุดเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับคือยี่ห้อโคซี่นะครับส่วนตัวที่หวานที่สุดนะครับผมคิดว่าเป็นตัวยี่ห้อของ My Kombucha นะครับตัวนี้ส่วนยี่ห้อที่มีความ sparkling นะครับมีความซ่าสูงสุดเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้เลยครับไทยคอมบูชานะครับเนี่ยครับตอนนี้ยังมีแก๊สอยู่เลยนะครับแล้วก็มีฟองอยู่เลย ถือว่า มีความซ่ามากๆเลยนะครับก็รู้สึกว่ายี่ห้อนี้นะครับกับยี่ห้อทุกวันเนี่ยมี body ของ น้ำคอมบูชาเนี่ยที่ค่อนข้างหนักแล้วก็มีความเข้มข้นนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะให้ดูส่วนผสมนิดนึงนะครับก็คือว่าตัวทุกวันนะครับจะมีน้ำกรองนะครับส่วนผสมด้วยนะครับเอ่อแล้วก็ส่วนของโคซี่นะครับโคซี่เนี่ยจะมีน้ำแร่ครับผมส่วนยี่ห้อไมคอมบูชานะครับก็จะมี Sparkling Water นะครับคือน้ำอัดแก๊สนะครับที่มีผสมด้วยนะครับแล้วก็เป็นหัวเชื้อของคอมบูชานะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับยี่ห้อ Boost นะครับก็จะมีเอ่อตรงนี้เขาเขียนเคลมไว้ว่าเป็น Original Organic Kombucha หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียวเลยนะครับก็สรุปราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับยี่ห้อทุกวันนะครับตัวนี้นะครับห้าสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ไทยคอมบูชานะครับอยู่ที่ราคาหกสิบเก้าบาทโคซี่นะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทแล้วก็ไมคอมบูชานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับแล้วก็ราคาเต็มเนี่ยรู้สึกจะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทยี่ห้อบูชนะครับอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทนะครับปริมาณเยอะสุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรนะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้สองร้อย สองร้อย สองร้อยนะครับก็ขอจบการรีวิวผลิตภัณฑ์คอมบูชาเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการตัดสินใจซื้อคอมบูชาเลือกซื้อนะครับตรงนี้นะครับเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ taste ส่วนตัวนะครับรสนิยมส่วนตัวก็เพื่อนๆก็ลองซื้อไปทานดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับเพราะแต่ละยี่ห้อนะครับก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีกลิ่นมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยควรหันมาทานคอมบูชาให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ลดปริมาณการทานในกลุ่มของน้ำอัดลมลงนะครับเพราะว่า รสชาติมันใกล้เคียงกับน้ำอัดลมมากเลยนะครับแล้วก็กินง่ายมากนะครับแต่ดีกับสุขภาพด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนตัวยงเรื่องของการกินคอมบูชานะครับก็หรือว่าใครสั่งซื้อแล้วลองไปทานแล้วมีผลยังไงกับร่างกายบ้างนะครับช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับว่ามีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างสุขขับถ่ายดีขึ้นไหมผิวพรรณเป็นยังไงนะครับหรือว่ามีอาการมีผลลัพธ์อะไรบ้างข้างเคียงยังไงบ้างพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับเราจะได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับผมคอยอ่านเพื่อนๆอยู่นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ผมรีวิวเปรียบเทียบตัวไหนนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะคอยอ่านแล้วก็คอย ดูนะครับว่าคอนเทนต์ไหนน่าสนใจเนื้อหาไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ